สวัสดีค่ะ โอเคคุณสุนะคะ วันนี้คุณสุเอาเสื้อที่แล้วเสร็จนะคะ ดอกพิกุลนะคะ ดอกพิกุลสีเทา แม่คุณสุไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ไปฉีดยามาแล้วเวียนหัว ก็แขนคุณสุทำเป็นแขนกระดิ่งนะคะ แขนกระดิ่งก็ดูน่ารักน่ารักนะคะ ก็เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มาตามสัญญานะคะ ก็คือ แขนคอก็ เจ็บธรรมดา ใช่ ใช่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ภาพอาจจะเบอร์เบอร์ตามคนหรือเปล่า คนก็เบอร์เบอร์นะคะ อ่า ตัวนี้อกสามสี่นะคะ บางคน ก็ทำชายเป็นกระดิ่งเหมือนกันนะคะ เป็นแบบมันมีเชิงแล้วก็ อันนี้ก็แต่งชุดให้หุ่นเป็นสีดำอมเทานะคะให้เข้ากับ ให้เข้ากับตัว ตัวหุ่นนะคะ ตัวหุ่น ก็น่าจะโอเคนะคะ เดี๋ยวไงคุณสุก็ อัดให้ชมสักสองนาทีนะคะ อัดให้ชมให้สักสองนาทีเล่าสู่กันฟังเนาะแต่ถ้าถ่ายรูปมันก็ไม่ได้พูดเนาะ คุณสุวิ่งโซ่ห้าโซ่โซ่ห้าก่อนนะคะ ตรงนี้คุณสุ drop ไอ้ตรงที่ครึ่ง ครึ่งดอกนะคะ drop ตรงครึ่งดอก พอ drop ตรงดอกแล้วเวลาทำโซ่แล้วมันไม่เสมอกันคุณสุเลยมา drop ตรงครึ่งดอกครึ่งกีบนะคือสี่กีบนะคะรอบรอบสี่กีบแล้วก็มาวิ่งโซ่วิ่งโซ่นี่ขึ้นอยู่กับเรานะคะ โซ่นี่เป็นตัวดิ้นเราจะวิ่งห้ารอบหกรอบก็ได้วิ่งสามรอบคุณสุวิ่งสามรอบนะคะ ถ้าวิ่งห้ารอบน่าจะยาวนะคะ แต่ถ้าคนไหนทำดอกน้อยก็วิ่งโซ่เยอะนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันยาวอยู่แล้วเนาะประมาณสามสี่นิ้วอยู่แล้วเนาะไอ้ตรงชายของคุณสุก็ หนึ่งสองคุณสุทำสามโซ่เหมือนกันที่จริงคุณสุน่าจะทำสี่ถึงห้าโซ่ห้ารอบคุณสุพลาดไปหน่อยหนึ่งถ้าเพราะ มันก็ได้แค่ยี่สิบนะคะตอนแรกคุณสุว่าจะทำยี่สิบเอ็ดนะคะ อืม สุวิ่งโซ่วิ่งโซ่น้อยไป ถ้าวิ่งโซ่สักห้ารอบก็จะพอดีกว่านี้ แต่ถ้าถามว่าสวยไหมก็ก็น่ารักดีนะคะ <laughs> คนทำป่วย ไม่รู้จะเริ่มลายไหนรู้สึกป่วยแล้วก็ไม่อยากถักแล้วค่ะ อันนี้ยังไม่เริ่มสักลายนะคะ โอเคคุณสุเก็บภาพมาให้ชมสักสองนาทีนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ